ครับสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะ คลิปนี้จะมาตามสูตรคำนวณต่องวดนะคะ ของเซียนวาปีปทุมงวดนี้จะเป็นของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะพ่อเนาะเป็นโอ้ยเป็นที่น่าเสียดายนะพ่องวดที่ผ่านมาเนาะ เลขที่พ่อเฮาฟันให้ศูนย์หาแหมไปออกข้างหน้าพ่อ
แม่นแม่น
ออกข้างหน้าหนึ่งศูนย์หา
เออไปออกข้างหน้าเลยแม่หนึ่งศูนย์ห้าวันนี้แม่โอ้ย
เป็นเป็นตาเสียดายคักเนาะพ่อเฮาก็เน้นให้เด่นย้ำถึงสองรอบเลยนะพ่อเนาะฟันไปที่ศูนย์คักๆนะคะบ่เป็นหยังเลขจับคู่กับธรรมดาเขาแน่หลุดแน่เลขจับคู่งวดที่ผ่านมาเฉียดถึงสองเรื่องหนึ่งหาพอเฮาก็เน้นให้นะพ่อเนาะไปออกหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่จะให้เบิ่งตัวเลขของพ่อเฮางวดที่ผ่านมานะคะ
อืม แม่น
เฮาเป็นคนเฮ็ดตัวเลขเฮาก็เฮงอยากให้แฟนช่องถือนะพ่อเนาะเอา เพิ่นเน้นให้นะคะเทิงศูนย์หาเทิงหนึ่งหา
แม่น
ไปออกหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับผู้ชมบ่เป็นหยังนะพ่อแต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นที่พ่อเฮามาเต็มๆนะพ่อวิ่งไปที่เก้ากับศูนย์นะคะศูนย์หาไปออกข้างหน้านะคะ เอาสำหรับความฝันพ่อเฮากับเป็นคนที่อีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นคือกันนะพ่ออยู่ที่ว่าสิเอาเป็นหรือบ่เป็นนะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ งวดนี้ เลยเขาเรื่องที่เลขวิ่งเลขแลนเลยนะพ่อสูตรคำนวณเนาะเป็นของ
อืมบัด บัดนี้พ่อเฮ็ดให้บนคือบนล่างคือล่างเด้อล่ะแยก
ค่ะโอ้ยคักอีหลีเด้อพ่อแยกบนแยกล่างเลยแม่นบ่
แม่น
ค่ะ สูตรสูตรคำนวณเซียนวาปีนะคะ เซียนวาปีปทุม
บนนั่นบนนั่นวิ่งเก้าเด้อลูกเด้อ
ค่ะ งวดนี้ เน้นบนนะพ่อนะ
เออเน้นบนเก้าวิ่งเก้า
บน วิ่งเก้าค่ะแยกให้คักๆเลยนะคะ ตัวเดียวบ่คะพ่อ
เออวิ่งเก้าตัวเดียวเลยลูก
ปาด พอเฮาฟันมั่นใจตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งพอเฮาเป็นที่น่าจับตานะคะสายวิ่งสายรูดพิจารณาเอาเลยนะคะอ่าที่นี่ก็จับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่มีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
ค่ะ จับคู่เน้นบนนะพ่อนะ
เออบน
เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะคะพ่อ
เออเก้าหก
อ่า แล้วก็เก้าหกนำนะคะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แล้วก็ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ
เออนั่นล่ะมีหกคู่นั่นล่ะ
หกชุดหกหางนะคะนี่คือชุดเต็มของพอเฮานะคะสูตรหวยรัฐบาลไทย มีสามตัวบ่เนาะค่ะพ่อ
บัดบัดนี้เลข เออเลขสามตัวแล้วบัดนี้เลขสามตัวมีอยู่
ค่ะ
สามชุดละ
สามตัว ค่ะสามชุดคือเก่านะคะ
เออ มี มีเจ็ดเก้าสาม
สามตัวมีเจ็ด เก้าสามค่ะพ่อ
เออบัดนี้ เจ็ด เก้าห้าโอเจ็ดเก้าหก
แล้วก็ เจ็ด เก้าหกค่ะพ่อ
บัดนี้หกเก้าห้า
แล้วก็มีหก เก้าห้าค่ะ
เออนั่นล่ะสามชุดนั่นล่ะ
โอ้พอเฮาฟันหมักเลขเก่านะคะคุณผู้ชมนี่คือชุดเต็มพอเฮานะคะเดี๋ยวทวนตัวเลขของพอเฮาก่อนเคยเน้นให้แฟนช่องคือเก่านะคะเลขจับคู่สองตัวหกชุดหกหางนะคะ มีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าหกแล้วก็ศูนย์หกศูนย์เจ็ดตัวนี้เน้นบนเบิร์ดแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
ค่ะเลขสามตัวสามชุดสามหางคือเจ็ด
คันเอฟคันเอฟ ซี เพิ่นมักลางกะแล้วแต่เพิ่นเด้อ
ค่ะพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะกันไว้น้ำแน่เนาะค่ะ
เออมันมันออกได้หมดเลยนี่มันเป็นแนวทางมักลางก็ซื้อเอาก็บ่เป็นหยัง
ค่ะก็แม่นความพ่อเนาะค่ะถ้าพอเฮาเน้นบนก็คือว่าถ้าซื้อยี่สิบก็ ยี่สิบบาทบนแล้วก็กันล่างสิบบาทจังซี่เนาะพ่อเนาะ
เออจังซั่นน่ะลูกมันอันนี้คือแนวทางของเฮาซื่อๆดอกก็มันออกได้หมดแต่ลูกบนล่างเฮ็ดบนมันออกล่างเฮ็ดล่างมันออกบนก็มีถมถีไปดอก
กันไว้น้ำแน่นะคะ ค่ะแม่นความเจ้า ค่ะอันนี้คือตัวเน้นนะคะแล้วก็สามตัวมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าหกแล้วก็หกเก้าห้าเนาะค่ะพ่อเนาะพ่อเนาะเลขล่างได้จัดให้บ่เนาะค่ะพ่อ
อืม เออ แม่น
เลขล่างได้ตัวใดค่ะพ่อได้จัดบ่
เลขล่างนั่นวิ่ง วิ่งสองกับสามเด้อล่ะ
ล่างวิ่งสองกับสามเนาะค่ะจับให้เจ้าคู่พ่อล่าง
หกคู่
หกคู่เหมือนกันนะคะเลข
เออเน้นไปที่สองนั่นล่ะล่างนั่นล่ะ
เน้นล่าง สองกับสามเนาะพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ
เออ
แล้วก็ได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อจับคู่
บัดนี้ก็เรียกล่างมันนั่นสองกับสามมันเน้นไปที่สองเด้อลูกเด้อ
ค่ะฟันไปที่สองตัวเดียวนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะจัดเลย
เออ บัดนี้ก็จับคู่บัดนี้ก็มี
ค่ะ
สองสองสี่โอสองสามสองสี่สองห้า
สองสาม สองสี่ แล้วก็สองห้าค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็ สามห้าสามหก
แล้วก็สามห้า สามหกค่ะพ่อ
เออห้าเจ็ด
แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ โอเคค่ะพ่อเน้นล่างหกชุดหกหางคือเก่านะพ่อเนาะ
เออ
อืม ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮานะคะครบแล้วค่ะพ่อ
ครบไปละ สองเออสองห้า สองสี่สองเจ็ดแม่นบ่
เน้น ค่ะเดี๋ยวนะ เลขล่างที่พ่อเฮาจัดให้มีสองสาม สองสี่
อืม
สองห้า สามห้า สามหกแล้วก็ห้าเจ็ดค่ะพ่อหกชุดหกหางถูกต้องบ่พ่อ
เออถือถือต้อง
โอเคค่ะพ่อที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยค่ะพ่อในงวดนี้ก็ได้
เน้นเออเน้นให้สองหา
เน้นล่างสองห้าค่ะ
เออแล้วก็ สามหก
แล้วก็สามหกค่ะพ่อ
แล้วก็สองสี่
แล้วก็สองสี่ค่ะพ่อ
เออนั่นละ
สามชุดสามหางนะคะเลขบนเด่นเน้นตัวใดแน่เนาะค่ะพ่อ นี่เลขบน
เลขบนเน้นเก้าสามเก้าห้าเก้าหก
ค่ะ เลขบนฟันไปที่เก้าสาม เก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะคะพ่อ
เออนั่นแหละสามหางละละ
โอเคสามชุดสามหางนะคะสูตรเซียนวาปีปทุมเพิ่นจะจัดชุดเต็มแบบนี้ให้ทุกรอบนะคะคุณผู้ชมนี่คือชุดเต็มของพ่อเฮานะคะแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับพ่อเฮาหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคุณผู้ชมเน้นบนกระเจแบบนี้ชัดเจนนะพ่อเนาะเฮาจะ
แม่นลูก
แนวทางจะได้ลงทุนถูกว่าควรจะเล่นบนหนักหรือล่างหนักนะพ่อสำหรับสูตรเซียนว่าปีเฮานะคะ
เออนั่นล่ะก็บอกเอฟซีโลดมักบนก็จัดบน
ค่ะ
มักล่างก็จัดล่าง
แมนความเจ้าพ่อ
เออ บนออกล่างก็มีล่างออกบนก็มีแล้วถ้าผู้มักดอกลูก
ค่ะมักทั้งใดหลายกระจัดทั้งนั้นเนาะพ่อแล้วก็กันไว้น้ำแน่เนาะเลขก็ได้
แม่นคันสอบตัวคันสอบตัวเจ้าของมักนั่นก็ใส่โลดทั้งบนทั้งล่างโลด
ค่ะแม่นความเจ้าพ่อแนวทางพ่อเฮาเนาะค่ะเป็นไดเนาะพ่องวดนี้เฮ็ดตัวเลขแล้วฟันดีต้องงวดไป
บ่ทันได้เสี่ยงไหมล่ะ
โอเคค่ะพ่อเดี๋ยวถ้าใกล้ๆมือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะให้พ่อเฮาเสียงเลขเบิ่งก่อนว่าพ่อเฮาจะเสียงแล้วฟันดีจังใดฟันธงจังใดจังมาเล่าให้แฟนช่องเฮาฟังคือเก่าเด้อพ่อเด้อ
เออ แม่นล่ะ
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้ปังเทิงหวยหน่อยหวยใหญ่นะพ่อสำหรับสูตรเซียนวาปีปทุมเฮาเพิ่นกะพยายามคัดตัวเลขดีๆแนวทางดีๆ ให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณานะคะก็ขอให้เลขพ่อเฮาแตกปังๆเทิงบนเทิงล่างค่ะพ่อหวยรัฐบาลไทยก็ได้ขอขอบคุณพ่อหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางพ่อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอออาลูกอ่าเออโชคดีโชคดีลูก
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนวาปีปทุมนะคุณผู้ชมจัดฟันธงให้แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยนะคุณผู้ชมสำหรับสูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะ เลขบนพอเฮาฟันให้วิ่งโตเดียวเน้นๆคือเลขเก่านะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะจับคู่พอเฮาจัดชุดเต็มให้เน้นบนหกชุดหกหางนะคะมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคุณผู้ชมพอเฮาเน้นให้สามชุดสามหางคือเก้าสามเก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะคะ พอเฮาจัดชุด เลขสามตัวให้สามชุดสามหางคือเจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าหกแล้วก็หกเก้าห้านะคะท่านผู้ชม นี่คือชุดสามตัวนะคะไผมักกับพิจารณาได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็งวดนี้พอเฮาแยกเน้นล่างเลยนะคะวิ่งสองกับสามฟันไปที่เลขสองนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชม จับคู่ได้หกชุดหกหางคือสองสาม สองสี่ สองห้า สามห้าสามหกแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะพอเฮาเน้นให้แค่สามชุดสามหาง คือสองสี่สองห้าแล้วก็สามหกเน้นๆนะคุณผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนวาปีงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะผู้ใดที่เด็ดเอาตัวเลขของช่องเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ